Say hi วันนี้เปิดคอมมาก็เจอกับคลิปคลิปหนึ่งที่เป็นอะไรนะ ชื่อคลิปว่าคุณป้ามหาภัยจังไรหีน่ะ ที่อะไรไปทุบไปตีไอ้พนักงาน KFC น่ะคือป้า มึงเป็นบ้าอะไรอีดอก มึงไปเล่นเขาเองไม่ใช่เหรออีควาย ว่าให้เขารีบเก็บกวาดจานเก็บกวาดอะไรน่ะมึงจะได้นั่งแดกต่อเนี่ยอีหน้าหีแล้วแค่เศษไก่แค่ชิ้นสองชิ้นเนี่ยอีสัตว์มันกระเด็นไปเนี่ยอีดอกเข้าในถาดเนี่ยอีควายมึงต้องทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ต้องไปทุบไปตีไปโอ้โหไปอะไรเขาขนาดนั้นอีสัตว์กูเห็นในคลิปแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยกูตกใจเลยค่ะโอ้โหอีดอกทองคุณพระ อีสัตว์กูนึกว่ามึงเนี่ยอีดอกทองหนีออกมาจากเทือกเขาบูตึงอีชาติหมา เป็นอะไรมากหรือเปล่าไอ้สัตว์โอ้โหถ้ามึงจะเก่งกล้าสามารถหีห่อหีเหินหีเดินอากาศขนาดนี้นี่อีดอกทองกูแนะนำเลยค่ะอีสัตว์ไปนู่นเลยค่ะเจอกับบัวขาวปอประมุกอีชาติหมาเข้าใจไหมอีควายหรือไม่ก็ให้ปลาเกียวนี่อีสัตว์สั่งสอนมึงอีดอกทองง่าอย่างมึงเก่งอย่างมึงเนี่ยอีดอกทองต้องเจอตีนปลาเกียวอีสัตว์โอ้โหกับเด็กนักศึกษาฝึกงานนี่มึงเก่งจังอีดอก เป็นบ้าไอ้เหี้ยเสียสติอีสัตว์อีดอกทองเหี้ยนี่แล้วจะบอกนะมึงไม่ต้องไปดูถูกคนอื่นเขาเลยอีดอกทองว่าเขาทำงานอะไรน่ะอีควายเงินเดือนเดือนเท่าไหร่อีดอกทองไม่ต้องไปถามค่ะอีสัตว์ไม่ว่ามึงจะเงินเดือนเดือนเท่าไหร่เขาจะเงินเดือนเดือนเท่าไหร่อีหน้าหีแต่กินได้แค่อิ่มอีดอกเลือดมึงออกมาเนี่ยก็เป็นสีแดงเหมือนกับเขาแหละอีควายทุกคนมีความรู้สึกเจ็บมีความรู้สึกอะไรเหมือนกันแหละอีดอกไม่ใช่อยู่ดีๆเขาจะมาเอาไม้กวาดเนี่ยมาเขวี้ยงทิ้งใส่มึงหรอกอีสัตว์มึงต้องไปพูดจาหมาๆไม่แดกใส่เขาด้วยทุกคนถึงจะมีโมโหมีอารมณ์ก็จะไปอีสัตว์เก่งๆอย่างมึงนี่อีหน้าหีมาแถวบ้านกูนี่มา แถวบ้านกูนี่อีสัตว์กูจะเอาตะเกียบนี่อีดอกทองคีบหนังหีให้อีเหี้ย จับนะอย่าให้กูเห็นแถวบ้านกูนะอีชาติหมากูจะจับมึงเนี่ยผูกกับเสาไฟฟ้าอีดอกทองแล้วเอารองเท้าแตะนี่อีสัตว์ชุบน้ำแล้วตบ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 หน้ามึงเนี่ยจนกว่ารองเท้าแตะจะแห้งเข้าใจป่ะอีสัตว์เก่งเหลือเกินอีแก่กะโหลก